เสียงแบบนี้ ในวัยที่ผมเด็กๆเวลาผมไปนอนที่เถียงนา ตามที่นา เวลาไป อยู่นาหน้าฝนจะได้ยินเสียงแบบนี้ <coughs> คือเสียง กบเขียดเสียง แบบนี้นะครับ มันทำให้เราเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ <coughs> ของ ธรรมชาติบ้านเรานะครับ ผมเข้าใจว่าตรงนี้มันเป็นเขตที่ ไม่มีสารเคมีนะครับเพราะฉะนั้น สัตว์น้อยใหญ่ ก็ใช้ชีวิตแบบ ธรรมชาติ ไม่ถูกรบกวนจากผู้คน เพราะฉะนั้นการขยายเผ่าพันธุ์ของกบเขียดหรืออึ่งอ่าง บริเวณสวนใหม่น่าจะอุดมสมบูรณ์ฟังเสียงเอานะครับ นะครับ เสียงแบบนี้คนเด็กๆยุคสมัยใหม่เนี่ยเขาจะได้ยิน หรือเปล่า เราจะได้สัมผัสแบบนี้หรือเปล่านะครับ หลังฝนตกที่สวนใหม่นะครับ เสียงแบบนี้นะครับ เป็นเสียงที่ธรรมชาติขับกล่อม ความเป็นท้องทุ่ง นะครับเป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่ง ของ <coughs> การเกษตรบ้านเรานะครับ ถ้าโซนไหนตรงไหนที่ ไม่มีการใช้สารเคมี สัตว์น้อยใหญ่ก็ได้ใช้ชีวิต ไปตามธรรมชาติ <coughs> มีการขยายเผ่าพันธุ์ อย่างไม่จำกัด นะครับ การเรียกร้องหาคู่หา คู่รักนะครับเป็นธรรมชาติของสัตว์ทั้งหลายที่จะขยายเผ่าพันธุ์ นะครับ นะ นะครับเป็นเสียงที่ไพเราะ โดยธรรมชาติ นะครับ อ่าผมชอบต้นตาลตรงนี้ก็มีต้นตาลตัวเมียนะครับที่กำลังออก ผลตามฤดูอีกต้นหนึ่ง อยู่ข้างๆต้นประดู่นะครับนี่พอการปลูกต้นไม้ สารพัดชนิดลงในที่ดินที่อุดมสมบูรณ์ การเติบโตของต้นมงต้นไม้ ก็เป็นไปตามธรรมชาติแล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะเกื้อกูลกัน ธรรมชาติไม่เคยทำร้าย มนุษย์นะครับมีแต่มนุษย์เท่านั้นแหละ ที่รุกราน และก็ทำร้าย ธรรมชาติ แล้วก็เมื่อธรรมชาติอยู่ไม่ได้มนุษย์นั่นแหละจะอยู่ไม่ได้ เหมือนกัน นะครับ เนี่ย นำเอา ภาพของคลิป ที่ มีหญ้าเขียวๆ แต่บางสวนบางสวนสาธารณะเขาก็จะขึ้นป้ายห้ามนำสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงนะครับก็เป็น เรื่องของทางราชการเขาแต่ถ้าผมเป็น ราชการที่เกี่ยวข้องผมจะให้วัวควายเข้ามากิน หญ้าอย่างน้อยก็ได้ช่วยกัน นะครับ พึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ